สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio และก็ Facebook แฟนเพจบ่าว Phon Studio เนาะพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษเนาะ P H O N ยะว่างและก็ Studio Studio ก็ S T U D I O เนาะ Studio เนาะพี่น้องก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทางสองช่องทางเนาะหลักๆนี่บ่าวพรมีสามช่องทางเนาะพี่น้องมี TikTok TikTok นี่ชื่อว่า Phon Studio คือกันแต่เป็นภาษาลาวเนาะพี่น้องบ่าวพรเชื่อว่าพี่น้องฝั่งไทยกันน่าจะเขียนภาษาลาวบ่ได้และก็อ่านภาษาลาวบ่ได้เนาะเดี๋ยวบ่าวพรจะไปแก้ไขเนาะพี่น้องใส่เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษกันแล้วกันสำหรับทาง TikTok เนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้นะบ่าวพรตามเรื่องอีกตามเคยเนาะพี่น้องก็คือลูกเป็นคนไทยอยากตามหาพ่อเป็นคนลาวบ้านนุงฮะบ้านนูนหังมื้อนั้นบ่าวพรไปแล้วเนาะพี่น้องคิดว่าสิจบแล้วเรื่องนั้นแต่ก็ยังบ่จบเนาะพี่น้องยังบ่จบเลยอ้าวพอดีว่าเมื่อคืนนี่ลูกชายเพิ่นโดยตรงทักเข้ามาทางไลน์เพิ่นบอกว่าบ่าวพรได้ส่งคลิปที่บ่ที่บ่าวพรตามหา อี พี สองเด้ส่งคลิปไปว่าแม่นบ่เพิ่นบอกว่าบ่แม่นเจ้าตามหาคนผิดแล้วอีหยังประมาณนี้ป๊าดโถเนาะพี่น้องสองวันแล้วบ่าวพรไปวันที่สามบ่าวพรก็จะไปอีกเนาะพี่น้องทั้งนี้แล้วที่นี่แหละลูกชายเพิ่นน่ะบวชเป็นพระเนาะพี่น้องอายุก็เท่าใดเพิ่นแจ้งมาทางไลน์คือว่าสามสิบกว่าปีแล้วได้สามสิบกว่าปีแล้วแต่เมื่อนั้นน่ะคนที่ให้ข้อมูลน่ะ อี พี หนึ่ง อี พี สองน่ะเป็นเป็นพระคือกันบวชอยู่ในวัดเดียวกันนี่แหละแต่ว่าให้ข้อมูลน่ะให้ข้อมูลผิดเพี้ยนกว่ามานี่ไปให้ข้อมูลน่ะสื่อสอนสื่อพ่อสอนหรือว่าพ่อเฒ่าสอนที่จริงบ่แม่นเนาะบัดนี้ลูกชายเพิ่นทักมาโดยตรงเพิ่นบอกว่าสื่อพ่อข้อยน่ะสื่อพรสื่อพรนามสกุลเพิ่นก็เขียนนามสกุลมาเนาะเดี๋ยวบ่พรจะเข้าไปเบิ่งในข้อมูลที่เพิ่นเขียนแล้วก็ชื่อญาติพี่น้องเพิ่นก็เขียนมาแล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นก็เขียนมาบัดนี้นะบ้านเลขที่แล้วก็ชื่อญาติพี่น้องแล้วก็ชื่อพ่อของเพิ่นแล้วก็เฮือนก็ติดแคมป์วัดคือกันเนาะพี่น้องติดแคมป์วัดคือกันแต่ว่าบ่พรนี่เอาให้เพิ่นเบิ่งคลิปที่เมื่อวานที่เมื่อวานนี่ไปตามเพิ่นว่าบ่แม่นอันนั้นเป็นคนสื่อแสงสื่อสอนอีหยังประมาณนี้บ่แม่นเนาะพี่น้องเอาแหละบ่พรว่าถ้าบ่แม่นแบบนี้น่ะถามชาวบ้านเขาคือบ่บอกเนาะก็คือว่าแล้วเขาบ่ฮู้เนาะซึ่งมื้อนี้น่ะบ่พรจะไปตามหาใหม่เนาะพี่น้องเนาะแต่วันนี้หาข้อมูลนี่ชัดเจนแล้วนี่ลูกชายเพิ่นโดยตรงแชทมาเนาะแต่มื้อนั้นน่ะข้อมูลน่ะเป็นคล้ายๆแบบคนฮู้จักกันพระต่อพระฮู้จักกันแล้วก็ให้ข้อมูลมาผิดเพี้ยนเนาะพี่น้องซึ่งบ่พรไปก็ อ่าสองวันเต็มๆป๊าดซึ่งระยะทางนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องจากบ้านโนนหังนี่ไกลพอสมควรนะ สามสิบกว่ากิโลสามสิบหก สามสิบเจ็ดกิโลเนาะหัวขี่รถเลาะทุ่งเลาะไปนี่พี่น้องจากเขื่อนของบ่พรนี่สามสิบกว่ากิโลเนาะซึ่งมื้อนี้น่ะสิไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าภารกิจยังบ่สำเร็จบ่พรก็จะไปให้มันสำเร็จนั่นแหละเนาะก็คือโตของเพิ่นนี่อยากตามหาพ่อแท้ๆพ่อเป็นคนลาวหลังจากพ่อเลิกลากันมาแต่เมืองไทยแล้วก็บ่ได้ติดต่อหาเพิ่นเลย ซึ่งพ่อจากลาเพิ่นไปนี่เนาะพี่น้องตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆเพิ่นว่าจำความบ่ได้ และแม่เล่าให้ฟังเพิ่นว่าพี่น้องแต่เพิ่นน่ะบวชเป็นพระตอนนี้ และที่นี่แหละถ้าว่าเพิ่นพ่อพ่อเพิ่นในครั้งนี้หรือว่าในวันนี้และเพิ่นก็สิได้มาเยี่ยมยามพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็บอกมาแล้วว่าอายุของพ่อเพิ่นนั้น ประมาณห้าสิบกว่าๆเนาะพี่น้องก็ถือว่ายังบ่ทันเฒ่าปานใด และก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่อีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่พรจะเดินทางไปอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะก็รอไปติดตามนำกันเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่พรก็จะมาแจ้งล่วงหน้าให้พ่อพี่น้องฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเป็นเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็น อี พี ถัดไปบ่พรจะไปตามหาเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาแจ้งให้พ่อพี่น้องฮู้นำกัน และก็บ่พรก็อยากพากบอก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ที่แบบว่าอยากตามหาญาติพี่น้องอยากตามหาพ่อแม่อยากตามหาลุงป้าน้าอาอยากตามหาลูกหลานอีหยังก็ตามแต่นะพี่น้อง ก็อยากให้ฮู้ข้อมูลเพิ่มเติมให้มันชัดเจนเนาะพี่น้องเช่นว่าผู้ที่หายนี่ไปจักปีชื่อจังใดชื่อพ่อชื่อแม่แล้วก็ชื่อญาติพี่น้องเพิ่นชื่อจังใดเคยไปทำงานอยู่ไสหั้นนะต้องเขียนมารายละเอียดพี่น้องบางคนก็ ถามว่าตามหาพี่น้องกันแน่ ก็คือแบบถามเขียนชัดๆชื่อนั่นชื่อนี่คือต้องเขียนรายละเอียดมาเนาะหรือว่าบ่หรือว่าบ่อยากพิมพ์ก็ บอกข้อความเสียงมาก็ได้นะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นความร่วมมือทางบ่พรนะว่าข้อความเสียงมาที่อยู่จังซั่นจังซี่ชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อเพิ่นไปนามสกุลจังใดอีหยังประมาณนี้ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์มาบอกว่าบ่พรการตามหาคนนี่ต้องมีนามสกุลซึ่งนามสกุลอยู่ฝั่งลาวนะ อ่าเขาเอิ้นว่ายังบ่มาตรฐานนะพี่น้องยังบ่ได้ขึ้นในระบบ ระบบอีหยังระบบระบบรายชื่อใน องค์กรหมู่บ้านหรือว่าองค์กรเมืองอะนะเนาะพี่น้องมันยังบ่ได้ขึ้นชื่อตรงนั้น คือบ่พรจะอธิบายทุกครั้งเนาะ คือนามสกุลนี่ นามสกุลเดียวกันก็มี แต่พอไปถามแล้ว บ่แม่นพี่น้องกัน มันเป็นคนละคนนะพี่น้องนามสกุลเดียวกันก็มีหลายได้ เอ้าบ่พอมาแปลกคล้ายๆแบบว่าช่วงช่วงจดรายชื่อนะแบบว่าหมู่บ้านได้หมู่บ้านได้ก็ไปแล้วเขาลด ไปจดรายชื่อเขาลดใส่มั่วๆให้บางทีนะใส่มั่วๆนามสกุลอันเดียวกันแบบใส่เบิดหมู่บ้าน สองสาม หมู่บ้าน หัวคนสมัยแต่ก่อนบ่ค่อยอยากมีนามสกุลยัน บ่ฮู้ว่านามสกุลตัวเองเป็นจังใดเนาะบ่ค่อยฮู้และบ่มีนามสกุลและอีกอย่างนามสกุลก็บอกก็บางทีบอกไปก็บ่มีไผฮู้จักเลยพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้มีในอันมันบ่คือฝั่งไทยเด้พี่น้องเนาะฝั่งไทยแหละอ่าเรื่องจุดรายชื่อนั้นน่าจะเข้าในระบบน่าจะครบวงจรแล้วล่ะว่าเพราะว่าเวลาเราเช็กในรายชื่อสิหยังเช็กในคอมบ่เช็กในหยังมันก็ขึ้นโลดอันนี้พัดมันยังบ่มีตรงนั้นน่ะนะพี่น้องจักว่าพรสิเว้าได้ใดเนาะบ่พรก็งงอะนะบ่พรก็งงเฮ็ด เอฟ ซี ฝั่งไทยว่าว่าบ่พรต้องฮู้นามสกุลและฮู้โลดอีหยังประมาณคือแบบบ่พรก็จักสิอธิบายจังได๋เนาะพี่น้องก็คือแบบ <laughs> ยังบ่มีอันหมายถึงว่ายังบ่ทันได้เป็นเสถียรยังบ่ทันได้ครบวงจรนะนะตรงรายชื่อเอกสารเอกสารภายในลูกบ้านนะนะพี่น้องสมมุติว่าบ้านบ่พรนี่ปึ๊บนี่ลูกบ้านนี่พ่อบ้านนี่ก็จดไว้อยู่จดใส่สมุดนะพี่น้องสมุดเจียสมุดกระดาษใหญ่ๆเวลาคนซื้อก็จะเปิดปึ้มมาสิแต่บ่พรน่ะถ้าว่ามีระบบคอมเนาะคือหมู่บ้านบ่พรมีระบบคอมระบบคอมเดียวกันในอันราชการแบบจัดเก็บรายชื่อลูกบ้านนะขึ้นกับเมืองนั่นเมืองนี่นะพี่น้องเวลาอันไปเสกแล้วกดเข้าในคอมแล้วเสกแล้วมันจะขึ้นเลยอันนั้นคือแบบเข้าเข้าทั่วหมายถึงว่ารายชื่อนี่เข้าทั่วประเทศหมายถึงประเทศลาวนี่เข้าในระบบในระบบประเทศเลยอันนั้นคือเนาะพี่น้องอันนี้แบบว่ามันยังบ่ได้มีตรงนั้นนะนะพี่น้องบ่พรก็ยังอธิบายเนาะยังบ่มีตรงนั้นถ้าว่ามีตรงนั้นนะโอเคแบบว่ารายชื่อเนี่ยเอาเข้าระบบประเทศไปเลยคนหาใส่ก็เห็นรถว่าบ้านนั้นบ้านนี้ก็เด็กที่นั่นเด็กที่นี่นะอันนั้นก็สิโอเคแต่อันนี้แบบคือคืออันเคสนะและเคสอันอันอยู่บ้านหนองเห็นเนาะบ่พรได้ไปตามว่าลูกเพิ่นอยู่ฝั่งไทยอยากตามหาพ่อนะชื่อพ่อชื่อนามสกุลแล้วบ่พรได้ไปถามพ่อบ้านบ้านหนองเห็นทุกคนที่ติดตามบ่พรก็น่าจะฮู้ดีเนาะก็ก็บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหันนะมันเป็นจังซี่แหละบางทีจดไว้ตะกี้แต่ก่อนเป็นสมุดหัวใหญ่ๆหรือว่าบ่เป็นหัวใหญ่ก็สมุดไว้บัดละเฮิงไปไปโลดสมุดตัวนั้นมันเปื่อยมันยังมันเพทิ่มไปโลดหายไปเบิดพากันจดใหม่อีกอีหยังประมาณนี้บางทีหลายปีเนาะมันถึกน้ำถึงหยังก็เปียกนะพี่น้องเนาะอันนี้บ่พรก็อยากพากไว้เนาะบางคนก็บอกโอ้ยคือเป็นแนวนี้คือตามหาแนวนี้อีหยังบ่นี่แล้วก็คือบ่เข้าถามพ่อบ้านโลดซึ่งพ่อบ้านก็สมมุติว่าสมมุติว่าคนรุ่นเก่า สามถึงสี่สิบ ปีขึ้นหลังพ่อบ้านเป็นคนรุ่นใหม่นะแล้วมันบ่มีข้อมูลบัดนี้บางทีปึ้มที่เพิ่นจดมาตะกี้ก็พ่อบ้านคนนั้นออกก็มันก็เสียหายไปเบิดนะพี่น้องเนาะก็คือบ่พรเว้าแหละมันยังบ่ได้เข้ามันยังบ่ทันมีแบบเข้าระบบในคอมพิวเตอร์อีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่านั่นแหละซึ่งในใน ซึ่งในอนาคตก็น่าจะมีซึ่งบ่าวพรก็อยากให้มีได้ไปสิเนาะ เวลาอันลูกบ้านเวลายังก็เข้ากดเข้าคอมเลยในระบบเลย เวลาไปค้นชื่อกับนามสกุลแล้วมันจะขึ้นเลยว่าอยู่บ้านนั้นเรือนเลขที่นั่น เมืองนั่นแขวงนั่นนะพี่น้อง แล้วก็มี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่าบ่พรอยู่เมืองลาวเนี่ยก็เจ้าเอิ้นเป็นจังใดเขาเอิ้นชื่อบ้านชื่อเมืองเนี่ยเป็นจังใดนะพี่น้อง มีบ่อันตำบลอำเภออย่างประมาณนี้นะพี่น้องเดี๋ยวบ่พรจะมาบอกในคลิปนี้เลยเนาะก็คืออยู่บ้านอยู่เมืองลาวนะ สุดแล้วก็เจ้ามีสามอย่างหมายถึงข้อมูลที่อยู่ก็คือบ้าน อ่ามีมีหน่วยเนาะมีหน่วย หน่วยก็คือแบบ หน่วยหนึ่งอ่ะหน่วยหนึ่งนะมีอันประมาณ เจ็ดแปดหลังคาเฮือนหรือว่าสิบหลังคาเฮือนก็คือหน่วยหนึ่ง หน่วยกับคุ้มนี่ก็อันเดียวกัน เนาะ แต่คุ้มนะห้องแบบบ้านๆแต่หน่วยนะขึ้นชื่อในอ่าหมายถึงว่าทะเบียนบ้านนี่เพียง ทะเบียนบ้านคือประพรเนี่ยอยู่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่งเฮือนเลขที่ เฮือนเลขที่เท่าใดก็นับมาบ่ซี่นะพี่น้อง คือประพรก็จะเฮือนเลขที่เท่าไรแล้วจะเขานับมาจังใดแต่ว่าอยู่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งก็ประมาณสิบหลังคาเฮือนอะไรก็หลังจากหน่วยหนึ่งแล้วก็ แต่ว่าบ้านใหญ่ๆเนี่ยเขาก็สิใช้เป็นห้อมนี่ได้หมายถึงเขาจะบ่ได้เอิ้นซอยคือฝั่งไทยนะพี่น้องบ่พรเห็นบ้านอยู่แถวเวียงจันทน์ ห้อมเขาจะเขียนว่าห้อมหนึ่งห้อมสองเขียนเป็นห้อม ความคำว่าห้องนี่ก็แทนด้วยซอยนั่นแหละห้อมมันจะเป็นห้อมแบบนี้ แต่ว่าถ้าว่าบ้านใหญ่ๆเขาจะเขาจะใส่เป็นห้อม เนาะ หน่วยหนึ่งเฮือนเลขที่นี่มี มีหน่วยแล้วก็เฮือนเลขที่แล้วก็บ้าน เขาจะบ่ได้ใส่ชื่อคำว่าหมู่เลยพี่น้องบ่ได้ใส่ว่าหมู่บ้านได้อยู่พี่นะ เอฟ ซี ฝั่งไทยก็ว่าบ่พรเอ้า บุเขาเขาเขาคือเอิ้นว่าบ้านเขาก็บ่ใส่หมู่ อาอยู่ฝั่งลาวที่ตามที่เพิ่นคิดน่ะก็คือบ้านหนึ่งหนึ่งบ้านก็คือหลายหลังคาเฮือน คำว่าหมู่บ้าน ตามที่เพิ่นเว้ากันนะนะ คำว่าหมู่บ้านเนี่ยก็คือมีหลายในกลุ่มบ้านหมายถึงว่า อ่า สี่ห้าหกเจ็ดหมู่บ้านอันนี้คือเอิ้นหมู่บ้าน หมายถึงวงกว้างคำว่าบ้านเนี่ยคือหนึ่งบ้านเดียวนะ แต่ว่าห้องห้องแตกต่างกันคือกับฝั่งห้องแตกต่างกันกับฝั่งไทยเนาะ คำว่าบ้านฝั่งไทยเพิ่นว่าบ้านก็คือบ้านนี่ เนาะพี่น้องบ้านก็คือบ้านอันนี้บ้านนี่แต่ว่าอยู่ฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นเฮือนเด้นี่เฮือน ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่า เดี๋ยวพอจะบอกเนาะก็มีแต่ว่าหน่วยเฮือนเลขที่บ้านถ้าบ้านใดมีหลังแบบบ้านใดแบบ อ่าบ้านใหญ่ก็ใส่ห้อมห้อมหนึ่งห้อมสองห้อมสามก็ว่าไปแล้วก็เมืองแขวงแค่นั้นเองนะพี่น้องเนาะบ่มีคำว่าตำบล บ่มีแต่ก่อนนะได้ยินผู้เฒ่าเขาจะว่าแต่ก่อนมีตาแสงได้ ตาแสงตาแสงก็น่าจะตำบลนั่นแหละถ้าเปรียบเทียบคือกันกับอยู่ฝั่งไทยเนาะ ตาแสงเดี๋ยวนี้ตัดตาแสงออก แต่ก่อนมีตาแสงคือสมมุติว่าบ้านบ่พรบ้านหัวยางขึ้นกับตาแสงอีหยังก็เขียนไปนะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้เนาะอันนี้บ่พรก็ จะมาบอก เอฟ ซี ในคลิปนี้เลยเนาะพี่น้องเป็นคลิปที่แบบว่าร่วมมิตรถูกอ่าความรู้อยู่ในนี้เนาะและก็มี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งที่คอมเมนต์มาบอกว่าบ่พรที่บ่พรได้ไปตามหาคนนะไปไทยแล้วบ่ติดต่อมาสมิดสมอยอยู่และมี เอฟ ซี คนหนึ่งคอมเมนต์เนาะบ่พรคำว่าสมิดสมอยนี่คืออีหยังสมอยอีหยังประมาณนี้คือสมอยนี่คือว่าเงียบพี่น้องมิดมิดจิลีเงียบสมอยแบบสมอยมิดจิลีอย่างประมาณนี้นะบางคนก็บ่เข้าใจเนาะมีหยังว่าสมอยอีหยังประมาณนี้และก็คำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่งอีกบอกว่าบ่พรเป็นไข่อนิดานมีหยังคืออนิดานอนิดานก็คืออยู่ในคอเด้พี่น้องเขาว่าอันแบบว่าอนิดานมันอยู่ในคอนะเวลาเรานอนแล้วมันบางคนก็หายใจกึกกึกอะไรมันไปตันเวลากลางคืนมันไปตันอนิดานซอกหน่วยอยู่ในเลือดไก่เอานะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าแม่นยังไข่อนิดานก็คือกับอนิดานนี่เป็นไข่เป็นอนิดานน้ำแล้วก็เป็นไข่น้ำอย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็มีคำถามนึงอีกที่ถามมาจากที่ประพรจำในเบิ่งประพรคิดมันก่อนอืมน่าจะเบิดแล้วละว่าเนาะอ่าโอเคคิดได้ละอีกคำหนึ่งเนาะพี่น้องก่อนจะล่ำลากันไปอีกคำหนึ่งก็บอกว่าบ่พรเป็นหยังอันเวลาจะไปตามหาผู้คนเวลาแขกคนมาแล้วเขาคือบ่ค่อยเชิญขึ้นเฮือนคือบ่หาน้ำหาในให้กินอีหยังประมาณนี้ครับพี่น้องอ่าส่วนหลายค่อยเห็นนี่ก็ส่วนหลายจะเป็นกันทุกๆบ้านทุกๆคนอ่าอันนี้บ่พรก็อยากมาอธิบายเนาะพี่น้องก็คือแบบอ่าว่าจักสิว่าจังไดแหละก็คือเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันจักความมานะหมายถึงว่าเพิ่นเป็นคนโบราณโบราณนะพี่น้องแบบการไหว้การหยังก็ยังบ่ทันเป็นอิหยังประมาณก็คือเป็นคนรุ่นเก่าๆนะเอาง่ายๆอ่าเวลาแขกคนมาแล้วก็หมายถึงแขกบ่ฮู้จักนะเพิ่นก็จะจะมันชื่อว่ามาหับมาหยังได้ถ้าหมายถึงว่าถ้าว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนที่มาเยี่ยมยามเพิ่นโดยตรงแบบโทรมาถามนะอันนั้นเพิ่นจะต้อนรับจะต้อนรับแล้วก็จะหาน้ำหาข้าวมากินอันนี้คือบ่พรไปตามหานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ส่วนหลายก็เพิ่นก็จะบ่เชิญนั่งแล้วก็บ่เอิ้นเอิ้นเอิ้นกินน้ำกินในได้เนาะพี่น้องส่วนหลายมีแต่ถามแล้วไปเลยนะถ้าว่าคนที่มาเยี่ยมยามเพิ่นโดยตรงเพิ่นจะหมายถึงว่าบอกเพิ่นก่อนเลยนะแบบว่าสิไปเยี่ยมยามเด้อเพิ่นก็จะหาหาน้ำหาในมาให้กินอีหยังประมาณนี้จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยนี่ผู้ใดมาก็ต้องต้อนรับก่อนเนาะพี่น้องเชิญนั่งก่อนจังจังสิอันคุยกันอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละเรื่องที่แบบยังบ่ทันยังเป็นคนโบราณโบราณยังบ่ทันฮู้จักอีหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเออยังบ่ทันฮู้จักแล้วก็เด็กน้อยสมัยนี้วัยรุ่นก็ก็บ่ค่อยอยากฮู้จักกันในการนบมือแบบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องแหมบ่พรอยากให้มีในบทเรียนในภาษาลาวเนาะการไหว้ผู้ใหญ่การขอบใจขอบคุณหรืออีหยังก็ตามแต่ไปมาลาครอบอะไรพี่น้องตามที่บ่พรในเรียนบทเรียนบ่มีได้เรื่องแบบสิ น่าเสียดาย ถ้าบ่พรอ่าเขาเอิ้นเนาะถ้าบ่พรเป็นผู้ที่ออก การเรียนนี่จะสอน จะเอาใส่ในบทเรียน การไหว้การขอบใจขอบคุณ ไปมาลาคอบ การไหว้ผู้ใหญ่ผู้เตนะอยากให้มีในบทเรียนในภาษาลาวเนาะ แล้วก็การ หักพ่อหักแม่ฮู้บุญคุณพ่อแม่นี่อยากให้มีเนาะพี่น้องแต่อันนี้ ตามที่บ่พรเรียนมาบ่มีเนาะพี่น้อง น่าเสียดายอยากให้เอาเข้าอยู่เนาะในวิชาใดในวิชาหนึ่ง เนาะอยากให้เข้าอยู่ความรู้ไปสิเนาะพี่น้อง เนาะมันจะดีกว่าได้เพราะเด็กน้อยสมัยเด็กน้อยก็จะได้ฮู้จักขอบใจขอบคุณเห็นนะบางคนเห็นบ่บางคนเนาะพี่น้องตามที่ได้เบิ่งอันคลิปวิดีโอยูทูบเบอร์ไปช่วยเขาฮอดบ่เป็นนบมือเขาฮอดบ่เป็นสวัสดีหรือว่าสบายดีหรือว่าขอบใจขอบคุณนะพี่น้องเขาบ่เป็นเลยเนาะคือเขาแบบ บ่ได้เฮียนถึงคนเฮียนก็มันก็บ่มีในบทเรียนหันน่ะเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่พรก็สิมาอธิบายบ่นี้เลยเนาะ อ้ายเนาะน่าเสียดายแทนที่จะเอาเข้ามาการหักษะการหักพ่อแม่นี่เฮียนให้ฮู้บุญคุณพ่อแม่เฮียนลงไปเนาะ ถ้าวิชาใดที่แบบว่าที่มันบ่เป็นประโยชน์กะ ถ้ามันลายก็กะตัดตัดออกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องประวัติศาสตร์บางทีกะคือประวัติศาสตร์นี่กะ มีตลอดเรื่องแบบ ประเทศนั่นตีประเทศนี้ประเทศนั่นตีประเทศนี้ สอนให้กันอยู่มีเรื่อยๆอันนี้เนาะเอาละบ่พรกับบ่อยากเว้าหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่พรกับสิขอตัวจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเป็นโอกาสหน้าโอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะก็คือหลังจากจบคลิปนี้ไปบ่พรก็จะไปตามหา พ่อให้ อ่าลูกเพิ่นนั่นแหละลูกเพิ่นเป็นคนไทยอยากตามหาพ่อนะพี่น้องเนาะ ตามสอง สาม อี พี สาม อี พี นี่สอง อี พี นะบ่แม่นโอ้บ่แม่นนะพี่น้องก็เลยจะไปใหม่นะพี่น้องเนาะเอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรขอตัวไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะพี่น้องไปแล้วพ่อพี่น้องสบายดีและสวัสดี